เมื่อไหร่จะรักตอนที่ 46 มาร์คพาน่านน้ำขับรถมาไกลมาก ไกลซะจนน่านน้ำรู้สึกกลัว แล้วมาร์คก็จอดรถ ลงไปจากรถโดยไม่พูดกับน่านน้ำสักคำทำให้น่านน้ำต้องลงจากรถและเดินตามมาร์คไป มาร์คพาน่านน้ำมาที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่มันไกลจากตัวเมืองมาก ซึ่งมันร่มรื่น และตอนนี้ถึงแม้มันจะบ่าย 4 โมงก็ตาม แต่อากาศไม่ได้ร้อนเลยสักนิด และผู้คนก็ต่างพากันมาออกกำลังกายและเดินเล่นเป็นจำนวนมาก มาร์คและน่านน้ำนั่งลงใกล้ๆกับสนามเด็กเล่นของเด็กๆ และมาร์คก็ยังนั่งนิ่งๆ ไม่ยอมพูดกับน่านน้ำสักคำ มันทำให้น่านน้ำรู้สึกอึดอัดอีกแล้ว และกำลังจะเอ่ยถามมาร์ค แต่มาร์คก็รับโทรศัพท์และเดินห่างออกไปซะก่อนทำให้น่านน้ำอ้าปากค้าง และชี้มือไปที่มาร์ค แต่มาร์คก็ไม่ทันได้เห็น เพราะเขาหันหลังให้อยู่ ทำให้น่านน้ำต้องหดนิ้วและมือกลับมาไว้ข้างตัว นั่งเซ็งๆสักพักแล้วก็ไปซื้อผลไม้มานั่งทานพร้อมกับเล่นโทรศัพท์ พักมาร์คเดินมานั่งลงข้างๆน่านน้ำ พร้อมกับ ขยับตัวเข้ามาใกล้ และก้มกิน ผลไม้ที่อยู่ในมือของน่านน้ำเข้าปาก มันทำให้น่านน้ำถึงกับอ้าปากค้าง แล้วก็มองค้อนอีกด้วย ทำไมไม่กินเองล่ะครับ อ้าว ไม่ได้หรอกมือมันเลอะ ฮะ มือมันเลอะ ใช่ เนี่ย เห็นไหมฉันใส่สูทอยู่ ไม้เขาก็มีให้จิ้มนี่ครับ เอาไปเลยครับ ถุงนี้ของพี่ ไม่เอา มาร์คพูดพร้อมกับนั่งนิ่งๆ มองจ้องมองมาที่ใบหน้าของน่านน้ำ ตามใจครับ ขณะที่น่านน้ำกำลังจิ้มผลไม้เข้าปากอีกครั้ง แต่ยังไม่ทันได้ถึง มาร์คก็แย่งกินไปซะก่อนอีกแล้ว มันทำให้เขาถึงกับมองตาขวาง อะไร แค่นี้หวงหรือไง ไม่ได้หวงนะครับ แต่พี่ทำไมไม่กินเอง ก็บอกแล้วว่ามือเลอะ ในขณะที่มาร์คกับน่านน้ำคุยกันอยู่นั้น เด็กมัธยมปลายกลุ่มใหญ่ก็เดินเข้ามาทักทายน่านน้ำ ซึ่งเป็นรุ่นน้องของน่านน้ำ ทำให้เขาดีใจมากที่ได้เจอรุ่นน้อง ผิดกับมาร์คที่ตอนนี้ใบหน้าเริ่มจะทะมึงทึง เหมือนกับยักษ์เข้าไปทุกที แต่รุ่นน้องกลับมองว่าน่านน้ำกับมาร์คคงเป็นแฟนกัน เพราะดูจากการที่ มองระยะไกลเหมือนน่านน้ำกำลังป้อนผลไม้ให้กับมาร์ค ทำไมมาถึงนี่ได้ล่ะ น่านน้ำถามรุ่นน้อง พวกเรามาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกันนะครับ พอดีมาออกกำลังกายที่นี่ด้วย เห็นที่นี่สวยดี แต่มันไกลมากเลยนะ ครับ ไกลมากเลย แต่พวกเรา ว่ามันสวยดีนะครับ แล้วนี่พี่มากับใครเหรอครับ มากับแฟนเหรอครับ คำถามของรุ่นน้องทำให้น่านน้ำ ที่ได้ยินกำลังจะรีบปฏิเสธ แต่รุ่นน้องก็รีบพูดออกมาซะก่อน เป็นแฟนกันจริงๆด้วย ใบหน้าที่ทะมึงทึงของมาร์คตอนนี้เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นอมยิ้มซะแล้ว ยิ่งทำให้เด็กๆเข้าใจว่าเป็นแฟนกันจริงๆต่อมาไม่นานรุ่นน้องของน่านน้ำก็ขอตัวแยกไปน่านน้ำหันมามองมาร์คทำไมพี่ไม่ปฏิเสธล่ะครับ จะปฏิเสธไปทำไมในเมื่อฉันไม่รู้จักรุ่นน้องของนายอีกหน่อย มันอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้ ฮะเมื่อกี้พี่ว่าอะไรครับ เปล่าไม่มีอะไรกลับกันเถอะ มาร์คพูดจบก็เดินไปที่รถ อย่างนี้ก็มีด้วย ก็ได้ยินอยู่แล้วยังจะมาปฏิเสธอะไรเนี่ย เฮ้ย มาร์คที่กำลังเครียดและเครียดมากๆตอนนี้เขาจะหาที่พักใจ อยากให้น่านน้ำอยู่ใกล้ๆเป็นกำลังใจของเขาแต่น่านน้ำก็ไม่รู้ตัวเอาซะเลย เหตุที่เขาเครียดก็เพราะนักศึกษาสาวที่ชื่อน้องเกิดตั้งท้องแล้วบอกว่าเป็นลูกของเขาซึ่งตัวนั้นเขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าลูกในท้องจะเป็นของเขาหรือเปล่า แต่ทุกๆครั้งเขามั่นใจว่าเขาป้องกันแต่คืนนั้น คืนเดียวเท่านั้นที่เขาไม่มั่นใจแล้วเขาก็ไม่น่าที่จะพลาด เนื่องจากเขามีอารมณ์ที่หงุดหงิดมาจากน่านน้ำนั่นแหละ มันทำให้เขาพลาดอย่างที่ไม่น่าจะพลาด แล้วเขาก็เครียดมากที่ต้องรับผิดชอบเธอผู้นั้นถึงแม้เขาจะเป็นคนไม่ดีแต่ถ้าเด็กนั่นเป็นลูกเขาจริงๆเขายินดีที่จะรับผิดชอบ ในขณะที่เขาขับรถมาเรื่อยๆและคิดอะไรไปต่างๆนานา น่านน้ำ ก็เอ่ยขึ้นมันทำให้มาร์คถึงกับสะดุ้งน่านน้ำเองก็ตกใจเพราะตั้งแต่ไหนแต่ไรมามาร์คไม่เคยสะดุ้งอะไรแบบนี้มีแต่ตัวเขาเองต่างหากที่สะดุ้ง พี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เปล่า ไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าบอกผมได้นะ น่านน้ำรวบรวมความกล้าถามมาร์คขึ้นมา ไม่มีอะไร ถ้าไม่มีอะไรก็พาผมกลับบ้านได้ละครับนี่มันจะเย็นมากแล้วผมจะไปช่วยงานที่ร้าน มาร์ครับคำสั้นๆพร้อมกับขับรถไปส่งน่านน้ำ และเขาก็ย้อนกลับมาเคลียร์ปัญหาของตัวเองซึ่งมันค้างคาอยู่ เพราะน้องโทรจี้เขาทุกวันโทรหาเขาทุกทีมันทำให้เขารู้สึกอึดอัดทั้งๆที่เขาบอกแล้วว่า ถ้าตรวจ DNA แล้วเป็นลูกของเขาจริงเขาก็รับเด็กคนนี้เป็นลูกแต่น้องต้องการมากกว่านั้นน้องต้องการเป็นแม่และเป็นภรรยาของเขา ซึ่งข้อนี้มันเป็นไปไม่ได้และตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้นอกจากตัวเขาและตัวน้องเท่านั้น ทางด้านอีธาน ที่ตอนนี้กำลังนั่งจิบกาแฟอย่างสบายใจ โดยมีนับหนึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆและคอยเอาอกเอาใจ แต่ก็แค่เพียงแป๊บเดียวเท่านั้นสีหน้าของอีธานก็เปลี่ยนไป ผมขอกลับไปอยู่ที่บ้านสักวันสองวันนะครับ ไม่ได้ ทำไมล่ะครับ ผมมีธุระต้องไม่ทำ ก็ไม่ได้ไง พี่ไม่ให้ไป อยากทำอะไรก็มาทำที่นี่ นับหนึ่งได้แต่ร้องเฮ้อในใจ เพราะตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ในที่สุดเขาก็ต้องมาทำงานเป็นเพื่อนอีธานที่อยู่ที่ร้าน พอมาถึงเขาก็ขออีธานนั่งเล่นอยู่ข้างล่าง ซึ่งอีธานก็อนุญาต ขณะที่นั่งเล่นอยู่นั้นรอนก็เดินเข้ามาตั้งอยู่ด้วย เป็นไงมั่งไม่มาหลายคืนเลย รอนทักทายด้วยรอยยิ้มที่สดใส อ๋อครับ พอดีกลับไปบ้านมานะครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไม่น่าล่ะเจ้านายพี่ถึงไม่มาร้าน ที่แท้ก็อยู่กับน้องนี่เอง น้องนับหนึ่งนี่โชคดีมากๆเลย ที่เจ้านายพี่รักน้องนับหนึ่งมากๆเลยนะ ตั้งแต่เปิดร้านมาไม่มีวันไหนเลย ที่เจ้านายไม่มาที่ร้านน่ะ อ๋อ จริงเหรอคะพี่ จริงสิ รอนพูดออกไปแบบนั้น พร้อมกับรอยยิ้มที่สดใส แต่ภายในใจนั้นมันไม่ใช่เลย มันกลับร้อนรุ่มเหมือนกับไฟสุม พี่ไปก่อนนะ ไม่นั่งเป็นเพื่อนกันหรอครับ จะดีเหรอ ถ้าพี่ถูกคุณอีธานดุจะทำยังไง ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวผมช่วยพูด นับหนึ่งยิบตาให้กับรอน รอนจึงตัดสินใจนั่งอยู่เป็นเพื่อนของนับหนึ่ง อีธานที่ทำงานอยู่ชั้นบน สังเกตว่าแฟนตัวเองไม่ยอมขึ้นมาสักที มองลงไปข้างล่างก็เห็นว่านั่งคุยกับรอนอีกแล้ว ซึ่งเขาไม่ชอบเลย อินซีกำลังจะเดินลงมาหานับหนึ่ง แต่อีธานก็ห้ามไว้ซะก่อน ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันไปเอง อีธานเดินดุ่มๆมาชั้นล่าง พร้อมกับนั่งลงข้างๆของนับหนึ่ง มือล้างเอวของนับหนึ่งเข้ามาใกล้ด้วย โดยไม่สนใจสายตาของรอนเลยแม้แต่น้อย ซึ่งรอนเอง ได้แต่มองเพ่งมองใบหน้าที่เจือนๆนิดหน่อย แต่ก็เพียงแป๊บเดียวเท่านั้นก็เปลี่ยนเป็นรอยยิ้มที่สดใสเหมือนที่เคยทำ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ น่าจะไปตั้งนานแล้ว ทำไมพี่พูดแบบนั้นล่ะครับ ถ้างั้นพี่ไปก่อนนะ นับหนึ่ง รอนรีบแยกตัวออกไปทันทีเมื่อเห็นสีหน้าของอีธาน พี่ครับ อะไร ทำไมพูดกับพี่รอนแบบนั้น แล้วยังไง รอนเป็นพนักงานภายในร้านนะ ไม่ใช่มานั่งคุยกับเราแบบนี้ แล้วผมเป็นอะไรล่ะครับ ก็เราเป็นแฟนพี่ก็เป็นนายจ้างไง งั้นผมจะให้พี่รอนคุยกับผม ไม่ได้ ฮะ ก็ไหนพี่บอกผมเป็นนายจ้าง ก็ไม่ได้ไง จะคุยกับใครก็ได้ ยกเว้นรอน ทำไมล่ะครับ พี่มีอะไรปิดบังผมหรือเปล่า นับหนึ่งตัดสินใจถามออกไป เพราะมันหลายครั้งแล้วที่อีธานพยายามห้าม ไม่มีอะไรหรอก แค่รอนเขามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเยอะแยะ เราไปชวนคุยแบบนั้น รอนเขาอาจจะทำงานผิดพลาด และอาจจะสูญเสียตำแหน่งผู้จัดการร้านไปก็ได้นะ อ๋อ อย่างนี้จริงเหรอครับ ก็แค่นั้นแหละ ในขณะที่คนทั้งสองนั่งคุยกัน ก็มีสายตาของรอนที่จ้องมองมาด้วยความไม่ประสงค์ดี และตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ สักพักอีธานก็ขึ้นไปทำงานต่อ ปล่อยนับหนึ่งให้นั่งดื่มอยู่ข้างล่าง ต่อมานับหนึ่งเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วอยู่ๆก็มีใครไม่รู้เข้ามาทางด้านหลัง พร้อมกับผ้าผืนหนึ่ง ปิดที่ปากของเขา มันทำให้เขาหมดสติไป รู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีก็อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมสีขาวโพลน ขณะที่กำลังมึนงงเพราะมันไม่ใช่ห้องของตัวเองหรือบ้านของอีธานเขามองไปรอบๆสักพักก็มีคนเปิดประตูเข้ามา มันทำให้นับหนึ่งถึงกับตกใจ เพราะคนคนนี้คืออุเทนผู้มีอิทธิพล ทางด้านการเมืองมันทำให้เขาไม่ชอบเอาเลย และทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ เป็นไงหลับยาวเลยนะรู้สึกตัวแล้วเหรอ นี่ผมมาอยู่ที่นี่ได้ไงครับ ก็พี่พามาไง อะไรนะครับ คุณพาผมมาที่นี่คุณต้องการอะไร ก็อยากให้เราอยู่ด้วยกันไง ไม่ครับผมจะกลับ แม้แต่แรงขยับตัวนับหนึ่งยังทำไม่ได้เลยร่างกายรู้สึกอ่อนแรงไปหมด อูเทนได้แต่หัวเราะเสียงดังลั่น เสยะยิ้มอย่างน่าเกลียดมันทำให้นับหนึ่ง รังเกียจชายผู้นี้เอามากๆทำท่ารังเกียจฉันไปเถอะอีกหน่อยเราก็มาเป็นคนของฉันแล้ว ไม่ผมไม่ยอม ไม่ยอมไปเถอะถึงยังไงมันก็ไม่พ้นอยู่ดี ใครจะมาช่วย ไม่พี่ทานต้องมาช่วยผม ฮะไอหมอนั่นน่ะเหรอ กว่ามันจะรู้ตัวเราก็ไปถึงไหนถึงไหนกันแล้ว คิดดูนะถึงมันจะช่วยนายนายหลุดพ้นไปจากมือฉัน คิดเหรอ ว่ามันจะยังต้องการนายอยู่ ไม่ไม่นะครับ ปล่อยผมไปเถอะได้โปรด นับหนึ่งพยายามขอร้องแต่ชายชรากลับไม่ยอม ต้องการให้นับหนึ่งมาเป็นของตัวเอง อุเทนเดินย่างสามขุมเข้าไปใกล้นับหนึ่ง นับหนึ่งพยายาม ถอยร่น หนีอุเทนอย่างสุดชีวิตแต่ร่างกายของเขามันกลับไม่เอื้ออำนวยเอาซะเลย จนในที่สุดเสียงประตูห้องก็ดังเคาะรัวๆนั่นคือประตูห้องด้านนอก ซึ่งเจมส์ก็คือนายแบบและนักแสดงที่เล่นซีรีส์วาย อยู่ในค่ายของมาร์คซึ่งเป็นคนช่วยพานับหนึ่ง ออกมาจากที่ร้านนั่นแล้วมาส่งให้กับอุเทน เขาเปิดประตูมาก็เจอรอนที่เดินเข้ามาในห้อง เป็นไง เรียบร้อยแล้วใช่ไหม รอนถามเจมส์ขึ้น ยังแล้วนี่มาทำไมเนี่ย เจมส์เริ่มหัวเสียเมื่อเห็นรอนเดินก้าวเข้ามาในห้อง พอๆกับอุเทนที่ได้ยินเสียงรอนเขาจึงเดินออกมาด้านนอก